มีเพื่อนไหมเพื่อน
แล้วเราก็
ใจช่องอ่ะมีเพื่อนบ้างไหม
เยอะแจ๊คไม่อยากจะพูด
แนวไหน
สต็อกเยอะเอางี้ดีกว่าสต็อกเพื่อนอย่างเยอะ
โอ้โห
อืม อืม
ไม่เอาแนวมีผู้ชายแล้วนะไม่เอานะ
ไม่เอาสิ
โสดด้วยเหรอ
เราไม่ โสดสิไม่งั้นจะพูดทำไมโสดสิ
ประมาณไหนสเปคแบบไหน
มีทั้งหมวยหมวยมีทั้งลูกครึ่ง
โอ้โห อายุอะไรเพื่อน
มีให้เลือกด้วยอ่ะอายุเนี่ย
เหรอ
มีตั้งแต่ ประมาณ25 26ก็มี28ก็มี32 33ก็มี สาม ยาวไปถึง38ก็มีเอางี้ดีกว่า
โอ้นั่นเพื่อนหรือเพื่อนแม่หรือเปล่านั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยว
ไม่เผื่อเราอยากได้แบบ
เพื่อน
ดูแลได้อะไรเงี้ยพูดถึงว่าไม่งี่เง่าไงไม่งี่เง่า
อ๋อไม่งี่เง่าใช่ไหมมีเพื่อนเยอะแต่โสดด้วยเพื่อนโสดด้วยถูกป่ะ
ไม่ โสดโสดทุกคน
เอามาสองคน
มีแฟนแล้ว
เอามาสองคนที่อยากแนะนำให้จีบสองคนขอไอจีสองคน
เราคิดว่าเรามีดีอะไรก่อนดีกว่าแจ็คไหนขายของมาก่อน ก่อนที่จะ
ผมมีทั้งหมดผมมีสะเก็ดที่หัวมีสังคังมีกลิ่นตัวเอาเหอะไม่มีใครมีอ่ะอันนี้ผมพูดตรง แต่ถ้าเพื่อนคุณไปคบแบบรวยๆคบไฮโซอ่ะถ้าเขาหลอกมานะไม่ดีนะแต่อันนี้ผมรักจริงแต่คุณก็มาช่วยผมรักษาแค่นั้นนะก็คือค่อยๆค่อยๆค่อยๆประคองกันไปเริ่มจากสะเก็ดที่หัวกันเลยแล้วก็
อืม
ผมเป็นในนี่ไอ้ข้างขาแล้วก็เป็น กลิ่นแต่ถ้าใส่รองเท้านานๆอ่ะมันก็มีกลิ่นตีนบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่ที่เพื่อนว่าจะเปิดใจเปล่า IG เพื่อนหน่อย IG เพื่อนอะไรเนี่ยกดอยู่ IG สองคน
โอ้ยแจ็ค DM ไหมล่ะคนในวงการเดี๋ยวเขาจะคิดว่าฉันขายเพื่อนอุ้ย
DM นะ DM นะสองคนนะแต่เอาคนที่รักจริงดู
เออ คนที่รักจริง
แลสะเก็ดที่หัวได้แล้วก็ไอ้กินตัวแล้วก็ข้างขาแค่นั้น
แล้วเราดูแลอะไรเขาได้เราดูแลเขาได้ เราดูแลอะไรเขาได้ก่อน
ก็ไม่นอกใจอ่ะก็เลิกเที่ยวหมอนวดอ่ะบอกเขาอ่ะ
เลิกเที่ยวหมอนวด
ไม่ไปตีหม้ออ่ะ
เปล่า
ฮะ
จริงเปล่าไม่ได้แอบไปเที่ยวหมอนวดจริงเปล่า
ไม่ไปการันตีแต่ต้องช่วยกันรักษานะ
ออเดอร์หรือเปล่าออเดอร์มาบ้านหรือเปล่า
เอางี้ถ้าให้แนะนำเพื่อนเดี๋ยวให้พี่ป๊อกแต่งเพลงให้เลยชื่อเพลง เพลงแรกเอาเพลงสังคังเพลงที่สองสะบัดขุยเพลงที่สองแต่เป็นแนวแบบเหมือนก้มต่ำอ่ะสองเพลงเนี้ยเอาปะล่ะ พี่ป๊อกกล้าฟีปะล่ะ สะบัดถุยกับไอ
โอ้ยฉันไม่อยากให้พี่ป๊อกมาดูไลฟ์นี้เลยฉันปวดใจ
เธอเลี้ยงลูกเครียดเธอก็ต้อง relax ตัวเองหน่อยเพื่อนเธอไม่ส่งมานะเดี๋ยวก่อนนะ
กล้องสั่นเลยเนี่ยดูดิ
เอาเพื่อนนะไดเรกมานะแต่เอาคนที่อะไรสามอย่างมี
อ่ะเดี๋ยวส่งให้ เอาลูกครึ่งไปครึ่ง
สังคัง ลูกครึ่งไม่รู้ลูกครึ่งอะไรแต่ต้องรับเรื่องสังคังกับที่กะที่หัวแล้วก็กินสามอย่าง
ต้องรับได้ใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่เราจะรักษาหาย
ประคองไปด้วยกันสิประคองไปด้วยกัน
หรือแนะนำแฟนที่เป็นหมอเลย
โอ้โหแต่รู้มากอีกเดี๋ยวให้ยากูนอนหลับอีก <laughs> ไม่เอา
คุยยากนะก็หยอดยาอย่างเงี้ยหยอดยาหยอดยา
ส่งมา หยอดยาสิ
เออหยอดยา แบบอยากได้อะไรก็แบบแจ๊คแจ๊คซื้อให้เราหน่อยนะแล้วก็หยอดยาหยอดยาอย่างเงี้ยเอาปะ
เอาเพื่อนเป็นหมอเดี๋ยวป้ายพอป้ายปุ๊บกู ขโมยโรเล็กกูอีก
ของที่บ้านหายเงี้ยแล้วก็แจ๊คแจ๊คไม่เคยมีอยู่นะแล้วก็สะกดจิตแล้วก็หยอดยาหยอดยาอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวกลัวลืมก่อนวางเดี๋ยวกลัวลืมนี่หนึ่งตัวถูกไหมอุดหนุนก่อนหนึ่งตัวแล้วก็สอง
เนี่ย นี่ถ้าไม่ทำบุญนะแกไม่มีทางหลอกฉันได้บอกเลย
คือ ทุกวันนี้นะจะบอกให้นะ หาแดกกับ คือต้องบอกว่า คือเราอะมองหนึ่งอย่างนะเว้ย เราอะทุกคนมนุษย์อะ ไม่แอปไม่ตอแหลนะ มีความเหี้ยหมดเหี้ยมากเหี้ยน้อยนึกออกป่ะ แล้วที่สำคัญคือ
แล้วเราอะเราเหี้ยมากหรือเราเหี้ยน้อย
อะไร ถ้า เอามารวมกันก็เหี้ยเยอะอยู่อะแต่ไม่ได้เหี้ยแบบหนักอะก็คือแบบเหี้ยพอรับได้อะใช้คำนี้ด้วย
อ่าอ่า
เหี้ยพอรับได้แต่ การที่ เรารู้สึกแบ่งปันให้กับแบบการให้อ่ะอย่าจริงจังอีกหรอกคอมก็คือจริงจังยอดรวม <laughs> ต้องเหี้ยคือก็คือนั่นแหละทำบุญนั่นแหละทำบุญเธอนะ
เออ คน
เท่ากับซื้อฉันเนี่ยเธอฉันล่อซื้อเธอได้แล้วแหละเท่ากับ
ดี ดี ฉันเชื่อเธอฉันเชื่อเธอเพราะเธอเคยเล่าให้ฟังว่าเธอก็เลี้ยงน้องเอ่ยอะไรเอ่ย
เรื่องจริงไงคุณเป็นแฟน
อ่าเรื่องจริงไงเออเรื่องจริงไง
ผมเล่นละครคุณเรื่องแรกนะเจ้าหนูเทควันโดนะ
ก็ใช่ไง
ตอนเด็กผมเหี้ยป่ะวะต
จำบทได้ปะได้ปะ
อนเด็กผมเหี้ยป่ะ
ไม่นะ ไม่นะเธอก็ใส่สาย
ไม่เหี้ย <coughs> ฉันได้รางวัลเนาะ
เธอก็ใส่สาย
ฉันได้รางวัลนาฬิกาดีเด่นเนาะของคุณหนูชลลำพีเนาะจำได้ป่ะฉันเป็นดาราที่มากองไวจำได้ไหม
เธอมากองไว้แต่เธอจำบทไม่ได้เลย
ให้ครูพูดยาวๆนะ <laughs> ดีอยู่แล้วเนี่ย
มากองไวมาก โอ้ย
มาไวแต่บทไม่ได้เหี้ยเลย
บทไม่ได้บทคือคิดเองคิดเองพูดเอง
แต่ลูกเธอหล่อนะลูกเธอหล่อนะฉันซื้ออีสบู่ที่ลูกเธอเป็นพรีเซนเตอร์นะเพราะว่าฉันแพ้ไงฉันใช้สบู่แบบ
อ่ะ นี่
อีสบู่นั้นเลิศมากนะ
เออก็แบบว่าธรรมชาติไงเธอแพ้ง่ายเหรอ
ล้างออกยากมากตอนอยู่ที่ตรงนั้นนะ <laughs> เพราะมันลื่นไงมันดีไง
ถูถู ถูถูน่ะ
ต้องน้ำแรงๆฉีดนะแต่ก็เลิศเพราะว่าชอบไม่แพ้มันเป็นสำหรับเด็กไงนี่ก็แพ้ก็ใช้ไม่ได้ tie-in เลยเขาหรอกแต่ชอบนั่นแหละเธอไปพักผ่อนเดี๋ยวคนด่าฉันว่าเธอไม่ดูแลลูกแล้วก็เดี๋ยวเธอ direct IG มานะ
เที่ยงคืนครึ่งแล้วลูกฉันสลบไปนู่นแล้วโอ้ย
เหรอ
นางนอนตั้งแต่นู่นอ่ะสองทุ่มครึ่งก็ นอนละไม่นอนฉันจะ
คิด
แล้วหยอดยา
ว่าคนสามมาไหม
โอ้ย แจ็คเอ้ย
ทำไม
โอ้ยกว่าจะป้อนข้าวได้แต่ละคำกินลูกกินกินกิน โหแต่ละอย่างทั้งหมาทั้งลูกตอนนี้หมา
เลี้ยงลูกยากไหมวะเราอยากมีลูกนะแต่กลัวลูกมันเห็นหน้าเราแล้วมันตกใจอะ
ไม่ตกใจหรอกมีเราก็ว่าน่ารัก
แต่เราอะถ้า
น่ะ
เรามั่นใจนะถ้าเรามีลูกนะไม่กล้าพูดหยาบกลัวลูกติดนะ
ใช่พูดหยาบไม่ได้
ไม่กล้าพูดหยาบไม่หยาบเลยแหละกลัวเด็กมันติด
พูดหยาบไม่ได้
แต่เรามีอาชีพจ้างในวงการบันเทิงนะเธอจะให้เราทำก็ได้นะ
นะ ทำอะไร
แบบสมมติทำหน้ายักษ์ใส่เด็กอะสมมติทำหน้ายักษ์ใส่ลูกเธออะเวลาเจอปุ๊บอะ
โอ้ยลูกฉันไม่กลัวหรอกเพราะว่าคุณพ่อสักหน้านั่นเจอทีเจหนวดแล้วก็สักหน้านางก็ไม่กลัว
ใช่เหรอ เหรอคนในวงการชอบให้ฉันไปเล่นกับลูกเขาอะแล้วพอเสร็จปุ๊บเว้ยพอเอ่ยชื่อปุ๊บอะเดี๋ยวอาแจ็คมานะเดี๋ยวอาแจ็คมานะรีบกินข้าวรีบไปโรงเรียนใหญ่เลย <laughs> จริงๆจริงๆแต่อย่าลืมนะอย่าลืมเพื่อนนะเพื่อนแจมนะ
เออเดี๋ยวเรามาลอง ไม่ลืมไม่ลืมสองอย่างเพื่อนแจม
เดี๋ยวรอ เพื่อนแจม
แล้วก็เพื่อทำบุญ
แล้วก็รับสังคังกับขี้กากที่หัวแล้วก็ตีนเหม็น3ข้อนี้จบ นะ
ได้
ฉันให้เธอไปนอนแล้วนะ
โอเคบ๊ายบายกูไนนะ
โอเค ขอบคุณมากนะสวัสดีครับ
บ๊ายบายเธอเตะฉันออก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จ้ะ บ๊ายบายค่ะ